สามสอง
ครับผมระวีกรคัตติครับวันนี้เป็นผู้นำยูนิไลครับมื้อนี้มาเยี่ยมชมแปลงครับเขตอำเภอเดชอุดมนะครับอ่าโดยการนำทีมของอ่าคุณจันทิมา อ่าหรือว่าคุณอ้อยนะครับตัวนี้พร้อมทีมงานเพิ่นตอนนี้มาเบิ่งแปลงแปลงต้นแบบที่ ของคุณพี่
สมใจครับ
สมใจนามสกุลยังครับ
คุณระบุตรครับ
กุลบุตรเนาะ
ครับผม
อ่าบ้านที่อยู่ตอนนี้อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านหนองเลียงครับ
บ้านโนนเลี่ยงเนาะ ตำบลไหนครับ
ตำบลหนองสโนครับ
ตำบลหนองสโนอำเภอเดชจังหวัดอุบลเนาะ
บอแมนครับ
อำเภอบุญทลิกครับผม ตัวนี้มันเป็นเขตรอยต่อนะครับ อ่าระหว่างอ่าโซนตรงนี้นะครับอ่าตอนที่ยืนตรงนี้บักพริกพี่นี่เป็นเป็นพันธุ์ใดครับ
เป็นของอัมพวาครับผม
เป็นพันธุ์อัมพวาเนาะ อ่าย่างตอนนี้ของพี่นี่เป็น เป็นพริกน้ำยศบ่
แม่นครับ
เป็นพริกน้ำยศคุ้มผ่าเนาะ
กุมภาครับ
อ่าอ่าสูตรนี่เคยเฮ็ด เคยเฮ็ดมาก่อนบ่ครับแต่ก่อน
ย่างเลยครับแค่แรกเลย
เป็นเทือแรกเนาะครับ ตอนนี้ของพี่
สมใจ
ของพี่สมใจเนาะก็ถือว่าอ่าเพิ่นตอนนี้ เริ่มเฮ็ดเป็นพริกน้ำยศหรือพริกถ้ำสาวนะครับ เป็นสูตรยูนิไล อ่าตอนนี้ย่างเมืองตอนนี้ รู้สึกว่า แปลงของพี่นี่ก็นวลมันดกเนาะ
แม่นนะครับ
เออดกประทับใจบ่ครับบัดนี้มันดกแบบนี้
ประทับใจอยู่ครับ
บานนี้พี่สมใจตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของแน่ของยูนิไลครับ
ของมีซีวิวมีเอาบอร์ดแล้วก็
โอ้ได้หลายตัวเนาะเป็นข้าวดาวดิใช่บ่ครับ
เอา ได้ประจำเลยครับ
โอ้ข้าวดาวนี่พี่สุอ่าสมใจเอามาแก่ยังครับ
เอามาแก่
เกี่ยวไฟครับ
โอ้มาแก่พวกเพียไฟนอนน้อยนอนจอเป็นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ตอนนี้ใส่ดีบ่ครับของข้าวดาวนี่ครับ
ใส่ดีอยู่ครับ
โอ้ใส่ดีเนาะ เอากินเป็นนะครับกิน
เช่นกับเม้นกับเม้นค่อยๆครับ
โอ้เหม็นธรรมดาเนาะก็มีกินแน่ธรรมดานะครับอ่าอย่างตอนนี้ก็ อ่าเบื้องแล้วนี่อ่าพี่สมใจเป็นยังไงครับในเรื่องของแปลงพี่เข้านี่พอใจบ่
พอใจอยู่ครับเพราะว่า
พอใจบ่
ครับผม
อ่าตอนนี้ใส่สินค้าเข้าไปแล้วบาดนี้หรือว่าเฮ็ดสูตรนี่มันมีข้อแตกต่างยังไงครับก็แต่ก่อน
ก็แตกต่างกันได้ครับ
แตกต่างแต่ก่อนในปลูกอ่าพี่สมใจปลูกแบบไหนครับ
ปลูกเดือนหนึ่งเสร็จอยู่หรอกค่าพระมือประมาณยี่สิบเซน
โอ้มันบ่งาม
ครับมันบ่งาม
แต่ตอนนี้มันงามผิดถือว่างามผิดปกติเนาะ
ครับผม
ถือว่างามผิดปกติบาดที่นี่การจัดการง่ายบ่
ง่ายอยู่ครับ
อ่าใส่สูตรนี่เขาเอิ้นว่าใส่สูตรน้ำยศบ่
แม่นครับ
โอ้ใส่สูตรน้ำยศเนาะ เอาฟังเท่านี้แหละครับเอาถามในตอนนี้ครับแนะนำตัวนี่ครับชื่อหยังครับ
อ่าผมบุญลำศรีสุขครับ
ผลลำที่สุกปลูกพี่คือกันบ่
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวจังไหนจังไปเบิ่งบักพริกของพี่บุญลำเนาะเอาผู้นี้นะครับที่มานํกันนี่ครับนี่
ค่ะกะอัญชสานะคะวันนี้กะพาเจ้าหน้าที่เพิ่นมาลงแปลงสวนพริกซึ่งเป็นแปลงที่ของสมาชิกที่ดูแลที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลเฮาค่ะ
อ่าผู้หน้าตาสวยใกล้เคียงกันนี่ชื่อหยังครับแนะนำนะครับ
จันทิมาทองสุขค่ะ
จันทิมาท่องสุดครับเป็นจังไหนครับตัวนี้ครับ
เป็นตัวแทนศูนย์ของบรรนุเลี้ยง
เป็นตัวแทนศูนย์นนเลี้ยงในโซนนี้เนาะก็คือว่าคุณจันทิมานะครับอ่าก็ดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของยูนิไลเนาะ
ค่ะ
อ่าในกลุ่มนี้เพิ่นก็ใส่สินค้าเฮาทุกสวนบ่ครับ
ทุกสวนแล้วก็ทุกโตเลยค่ะ
โอ้ทุกสวนทุกตัวแล้วครับอ่าคนที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับมาหุ่นนี่ดีนี่คือหยังครับ
โอ้บรรจงท่องสุดครับ
บรรจงท่องสุดบ่
ครับ
คือนามสกุลคล้ายๆกันครับคุณอ่าคุณจันทิมาครับ
เป็นคนใส่ส่วนตัวคนครับ
โอ้คนใส่ส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ครับพี่บรรจง
ครับ
หรือว่าอ่าทั้งพี่เพิ่นจะเอิ้นว่าเสียต้อยนะครับ ก็ดูแลอ่าในสวนแปลงโซนนี้เนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นลูกค้าเฮานะครับ โดยเฉพาะอ่าพี่สุดใจ
สมใจครับ
สมใจเนาะ พี่สมใจนี่ก็เป็นว่าสินค้าของพี่ได้ใช้ทุกตัวเป็นบ่ครับ
ครับทุกตัวได้ครับ
ใส่ทุกตัวประทับทุกตัวเนาะ
ครับผม
อาบานี่สำหรับพี่อ่าสมใจ อยากให้ฝากผ่านสื่อตอนของยูนิไลนะครับ ไปถึงพี่น้องผู้กำลังเมืองรายการอยู่นะครับว่าเป็นยังไงอ่ะสูตร สูตรถ้ำสาวสูตรคุ้มพา มันดีตรงไหนใส่น้ำหยศมันดีตรงไหนนะครับ ใส่ทุนหลายบ่ครับเอาฝากผ่านสื่อไปนะครับ
ก็ทุนบ่หลายทอเข้าปลูกธรรมศาสตร์ครับผม มัน
โอ้ใส่ทุนน้อย
ครับทุนหน่อยกูอาจจะครับ
ใส่ทุนน้อยประหยัดเวลาบ่
ประหยัดไฟประหยัด
คอดีได้บาทเนี่ยคอดีเป็นยังไงครับ
พอดีก็ใหญ่เร็วกว่ากันครับ
คอดีหนึ่งไงเร็ว
ครับผม
สองบ่ได้หดสวนเนาะ
สองบ่ได้โฮดครับ
เอาสายยางหดมาน้ำร่องน้ำเลยเนาะ
ครับผม
ปัญหาเรื่องโรคเรื่องหยังก็บ่ค่อยมีเนาะครับตามที่เบิ่งตอนนี้เนาะ
บ่ค่อย ก็ปลอดภัยดีอยู่ครับ
เออปลอดภัยดีตอนนี้บักพริกเพิ่นกำลังงามครับ ตอนนี้กำลังงามอ่าถ้าตอนนี้เขาเบิ่งในกล่องในหยังตอนนี้ก็ถือว่ามีแต่หน่วยเนาะ
ครับผม
ก็คิดว่าจะน่าจะเป็นเกษตรกรเออชาวสวนพริกที่ปลูกแล้วน่าจะรวยได้เนาะตอนนี้ราคามันดีน้ำเนาะ อ้าวก็ขอให้อาทีมงานอยุ่ยไรครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็ในการใส่ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลแล้วก็ขอให้บักพริกราคาดีๆครับ เอาทีนี้ก็คือเราโสเลครับ
ถามเพิ่นแหน่ว่าเพิ่นคิดคิดว่ารายได้ที่ได้จากแปลงสวนนี่จะจะแสนไหน คิดเอาไว้
คันบักพริกราคาที่
อ้าว
เออ
เจ๊อ้อยดิ
มันขึ้นอยู่นำราคา
เจ๊อ้อยอยู่โอลิกเนี่ย
เออ เอาโอเคครับบานนี่ครับ